ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 Teacher อรสา สิริชาติวัฒนา เป็นผู้สอนวิชาการงานอาชีพ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายอาหารหลัก 5 หมู่สำหรับจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว 2. เขียนแผนภาพความคิดประโยชน์ของอาหารหลัก 5 หมู่สำหรับจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว 3. เห็นความสำคัญของอาหารหลัก 5 หมู่สำหรับจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัวจากคลิปที่แล้ว teacher ได้ฝากคำถามให้นักเรียนเป็นการทบทวน คำถาม 1. เพราะเหตุใดเราควรมีมารยาทที่ดีในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว คำตอบ เพื่อให้ทุกคนที่ทำงานร่วมกันมีความสบายใจในการทำงานซึ่งจะช่วยให้งานต่างๆสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว อาหารเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพราะเมื่อรับประทานอาหารเข้าไป จะทำให้ร่างกายแข็งแรง เจริญเติบโตสมวัย และมีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ในระหว่างวันทุกคนจึงต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายทั้ง3มื้อ ได้แก่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น ซึ่งนักเรียนสามารถช่วยเหลือผู้ปกครองในการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัวได้ นักเรียนมาดูหลักการจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว ที่อาหารหลัก 5 หมู่นั้นมีอะไรบ้าง 1.1 จัดอาหารให้มีคุณค่าทางอาหารครบ ทั้ง 5 หมู่เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ ไขมัน สำหรับนำไปใช้ในการเสริมสร้าง ร่างกายให้เจริญเติบโต สมบูรณ์ แข็งแรง และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นักเรียนดูได้จาก อาหารหลัก 5 หมู่ นักเรียนดูหมู่ที่ 1 นะคะ จากภาพเลย หมู่ที่ 1 จะมีเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง อาหารทะเลต่างๆ มีโปรตีนช่วยร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 จะเป็นอาหารจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน มีคาร์โบไฮเดรต ช่วยให้ร่างกายมีพลังงานทำกิจกรรมต่างๆได้ หมู่ที่ 3 ผักใบเขียว และผักอื่นๆ มีวิตามินและใยอาหาร ช่วยให้ร่างกายทำงานเป็นปกติและขับถ่ายได้อย่างสะดวก หมู่ที่ 4 ผลไม้ต่างๆ มีวิตามิน เกลือแร่ และใยอาหาร ช่วยให้ร่างกายทำงานเป็นปกติและขับถ่ายสะดวก หมู่ที่ 5 จำพวกไขมันนะคะ ไขมันจากพืชและสัตว์ได้แก่น้ำมันพืชต่างๆ น้ำมันสัตว์ เนย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและมีพลังงาน สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ 1.2 จัดอาหารให้เหมาะสมกับเพศและวัยของสมาชิก แต่ละคนในครอบครัว เพราะสมาชิกในครอบครัวแต่ละคนมีสภาพร่างกายและกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันแตกต่างกัน ดังตัวอย่างต่อไปนี้ 1. ในวัยเรียน อายุตั้งแต่ 6 ปีถึง 12 ปี เป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต และมีกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกาย เกือบตลอดเวลา จึงต้องการอาหารประเภทโปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง และอาหารที่ให้พลังงาน เช่น ข้าว แป้ง เผือก มัน เป็นหลักและรับประทานอาหารทะเล เพราะมีสารไอโอดีนป้องกันโรคเอ๋อหรือโรคปัญญาอ่อน และรับประทานผักผลไม้เพื่อช่วยให้ร่างกายทำงานเป็นปกติและขับถ่ายได้สะดวก 2. วัยรุ่น อายุตั้งแต่ 12 ปีถึง 20 ปี เป็นวัยที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นในการเรียน การเล่นกีฬา และการทำกิจกรรมต่างๆ ในขณะเดียวกัน วัยรุ่นก็ต้องมีความต้องการ รักษารูปร่างไม่ให้อ้วนหรือผอมมากจนเกินไป ดังนั้นอาหารที่วัยรุ่นควรรับประทาน ได้แก่อาหารหลัก 5 หมู่ ที่มีปริมาณมากในมื้อเช้าและมื้อกลางวัน ลดปริมาณอาหารมื้อเย็น มีอาหารประเภทเครื่องจิ้ม เพื่อรับประทานกับผัก และรับประทานผลไม้ทุกมื้อ 3. วัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงาน อายุ 20 ปีถึง 60 ปี เป็นวัยที่ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ มีสมรรถภาพทางร่างกายสูงสุด โดยไม่มีการสร้างเสริมเนื้อเยื่อ เพื่อการเจริญเติบโตอีกแล้ว มีความต้องการอาหารน้อยกว่าวัยรุ่น และมักพบปัญหาร่างกายได้รับพลังงานมากเกินไป และใช้ไม่หมด อาหารส่วนเกินจึงถูกสะสมไว้ในรูปของไขมัน ทำให้น้ำหนักตัวมากจนเกินความจำเป็น โรคอ้วน ดังนั้นจึงควรลดอาหาร ที่ให้พลังงานมาก เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน น้ำมันพืช น้ำมันสัตว์ เนย และรับประทานอาหารให้หลากหลาย ครบทั้ง 5 หมู่ โดยเฉพาะผักและผลไม้ ต้องรับประทานทุกมื้อ รับประทานอาหารมื้อเช้าและกลางวันแค่พออิ่ม และลดปริมาณอาหารมื้อเย็นลง 4. วัยผู้สูงอายุ อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป เป็นวัยที่ร่างกายเสื่อมสภาพ เช่นฟัน เสื่อมสภาพ ประสาทสัมผัสกลิ่น และรสชาติของอาหาร เสื่อมลง ระบบการย่อยและการดูดซึม อาหารทำงานได้น้อยลง จึงควรลดอาหารประเภทข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน อาหารที่มีไขมันสูง เช่น แกงกะทิต่างๆ ขนมที่มีส่วนผสมของกะทิ อาหารทอด นมสด เนื้อสัตว์ติดมัน และควรงดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ งดรับประทานอาหารที่มีรสจัด รับประทานอาหารที่ย่อยได้ง่าย ดื่มนมพร่องมันเนย และรับประทานผักและผลไม้สดที่เคี้ยวได้ง่าย ย่อยง่ายทุกมื้อ เช่น มะละกอสุก ส้มเขียวหวาน สับปะรด และต่อไปนี้ teacher จะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ นักเรียน ตามมาชมได้เลยค่ะ
การจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว อาหารเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ในแต่ละวันคนเราต้องรับประทานอาหารอย่างน้อย 3 มื้อ ได้แก่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น ที่มีคุณค่าทางอาหารครบทั้ง 5 หมู่ เพื่อให้ร่างกายมีพลังงาน ทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวัน และมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
หลังจากนักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนะคะ นักเรียนมาดูคำถามชวนคิด เป็นการทบทวนทุกครั้งนะคะ นักเรียนดูโจทย์ข้อที่1เลยค่ะ 1. อาหารชนิดใดบ้างที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของนักเรียน 2. นักเรียนควรรับประทานอาหารอย่างไร เพื่อให้เกิดผลดีต่อร่างกาย นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงให้สวยงาม และทุกครั้งนักเรียนไม่ควรลืมชื่อของตัวเองนะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบร้อนส่งจนลืมเขียนนะคะ และในวันนี้ teacher ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ พบกับ teacher ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย